รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน รู้ไหมครับว่าวันนี้วันอะไร
วันผลสอบ
ถูกต้อง เดี๋ยวครูจะแจ้งชื่อทีละคนแล้วก็เดินออกมารับนะครับ เอกสิทธิ์
ครับ 3.8
เย้
ดู
คนต่อไปสุรศักดิ์ ทำดีทำได้นี่เรา
หู 3.95 ว่ะ
เหี้ยครั้งแรกเลยปะเนี่ย
เออ
คนต่อไปดนัย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่คณิตได้ดี
ครูไม่รู้หรอกนะว่าเธอทำอะไรมา แต่ทำต่อไป ดีมาก
3.94
โคตรเอา
แอคเกินนี่คือพี่แอคเกิน
คนต่อไปชลิดา
น้อยกว่าครู
เก่งมากครับ
แกตัว
ชลิดาก็ทำคะแนนสอบได้ดีทุกๆการสอบครูขอเสียงปรบมือให้ชลิดาหน่อยครับ
94
อยู่ก็ได้
คนต่อไปฉัตร
กินดิยาก
ปรบมือครับทุกคน
ไหนไหนไหน โอ้
เห็นไหม
เออไม่ได้แก้สูตรเหมือนกัน ทำไม่ดีเองนี่แต่ก็เรียน
เด็กๆวันนี้เราจะเรียนสมการ x และ y นะครับ
ขอโทษนะครับครู ขอตัวดนัยก่อนได้ไหมครับ
ดนัย
ดนัยตามครูมา
เฮ้ย แม่เล่นไปเฝ้าร้านเหรอวะ ตึง
เธอ เห็นไอ้ไดไหนปะ
ไม่เห็นอะ สงสัยแม่มันพากลับบ้านไปละมั้ง
เอาไงต่อไม่รู้มันวะเอาไง
ไปดิ
ไปเถอะ
นี่อะไรวะ
สุรศักดิ์ ไปกับครู
หาย
เฮ้ยเดี๋ยวมา
อะไรวะ
เชื่ออะไร
ไอทิมไปไหนอ่ะ
ผู้ชายทวัฒน์เขาเรียกไปพบอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะครูเขาไม่ได้บอก
มึงมีอะไรกับมันเหรอ
เปล่า
เดี๋ยวก่อน คิดมากเหรอ ครั้งแรกก็เงี้ยแหละเดี๋ยวก็ชิน
วันนี้พี่ชายเธอมารับช้านะ
สงสัยคงติดเรียนมั้งไม่ก็ติดเรียนกีฬากับเพื่อนสัก
เออวันนี้พี่มึงแบบช้า
พี่ที
โทษทีที่มาช้านะ ไปรีบกลับบ้าน บ๊ายบายนะ
เจอกันพรุ่งนี้เพื่อน สรุปเกิดอะไรขึ้น
เห็นไอ้หลักบอกว่าไอ้นั้นมันขีดไปแล้ว
แล้วไอ้ทิมอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าสืบสวนอยู่ แต่เมื่อวานก็เห็นตำรวจมาที่โรงเรียน
ทุกคนเงียบ ชลิดา ครูธนกิจเรียกเธอไปพบที่ห้องปกครอง
ตำรวจมา
ชลิดา เชิญครับ
เรารู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกเราเข้ามาพบในวันนี้
ไม่ทราบค่ะ
เรารู้เรื่องของดนัยเพื่อนเราไหม
ไม่ทราบค่ะ
ที่เรียกเรามาพบในวันนี้ เป็นเพราะว่าทางโรงเรียนทราบว่าดนัยทำการทุจริตข้อสอบ ครั้งล่าสุด โรงเรียนทราบว่าดนัยไม่ได้ทุจริตเพียงแค่คนเดียว เราอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม ถ้าเรารู้เรื่องอะไร การที่บอกกับทางโรงเรียน จะช่วยทั้งตัวเธอและรูปคดีนะชลิดา แต่ถ้าเธอรู้และเธอไม่บอก อาจจะส่งผลตามมาที่หลังได้นะ ไม่ว่าจะรู้ข้อมูลมากหรือน้อยขนาดไหน ในที่สุดแล้ว ทางโรงเรียนก็จะหาต้นตอได้อยู่ดี ถ้าโรงเรียนรู้ว่าเราไม่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนในครั้งนี้ เธออาจจะโดนหางเลขก็ได้นะ ดังนั้นถ้าเรารู้ข้อมูลอะไร ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เธอจะพูด
นักเรียนคนที่ครูขอมาแล้วนะครับ
อืม
สอบสวนคนที่ครูสงสัยก่อนก็ได้ครับ
ชลิดา เดี๋ยวออกไปรอข้างนอกก่อนนะ เรา เชิญครับ
เพื่อนของเราดนัย ทำการโกงข้อสอบ ทางโรงเรียนได้เบาะแสมาว่า มีนักเรียนคนอื่นๆในห้องเรียน ร่วมมือโกงข้อสอบในครั้งนี้ด้วย เธอรู้บ้างไหม
หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
หนูไม่รู้เลยค่ะ หนูไม่ได้สนิทกับดนัยก็เลยไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ
แน่ใจนะว่าไม่สนิท
ไม่ทราบครับ
มีครั้งไหนที่มันไม่โกงเลยเหรอคะ
ถ้าเธอมีข้อมูลและไม่ให้ความร่วมมือ อาจจะส่งผลลบต่อตัวเธอก็ได้นะ
ถามเยอะขนาดนี้ให้หนูเรียกทนายเลยไหมคะ
ค่ะ
ทราบค่ะ แต่รู้เท่านี้จริงๆค่ะ
แล้วสุรศักดิ์ล่ะ รู้ใช่ไหมว่าเขาทุจริต ดูนี่ ในนี้มีการเปรียบเทียบคะแนนระหว่างเทอมก่อนและของเทอมนี้ รายชื่อที่ถูกไฮไลท์ คือชื่อของคนที่ทำคะแนนได้อย่างน่าประหลาดใจใครช่วยพวกเธอ
เพื่อนติวให้ค่ะ
ที่เรียนพิเศษค่ะ ไม่เชื่อถามนภาพรดูก็ได้นะคะ
ครูที่สอนพิเศษครับ
ที่เรียนพิเศษค่ะ
ครูสอนพิเศษค่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าเธอให้ความร่วมมือ โทษอาจจะลดลงก็ได้นะ จากที่ต้องถูกไล่ออก อาจจะเหลือแค่เพียงพักการเรียนก็ได้นะ แต่พวกเธอก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาทำคะแนนใหม่นะ แล้วก็เรียนต่อให้จบด้วย จะได้มีวุฒิไปยื่นต่อเข้ามหาลัยได้ไง แต่ถ้าเธอไม่ให้ความร่วมมือ แล้วความจริงปรากฏว่าพวกเธอมีส่วนร่วมในการทุจริตในครั้งนี้ อนาคตของพวกเธอดับลงแน่ งั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้ฉัตร ฉัตร เข้าใจนะว่าอยากปกป้องเพื่อน แต่ก่อนผมก็เป็นเหมือนคุณ แม่ของผมเป็นคนเจ้าระเบียบ เคร่งครัดในเรื่องการเรียนมาก ไม่ต่างอะไรจากแม่ของคุณ รู้ไหม ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนกันคืออะไร ความซื่อสัตย์ไง ไม่ว่าคะแนนสอบจะดีหรือไม่ดี ในที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือความซื่อสัตย์ คะแนนที่ดีจะมีค่าอะไร ถ้าแลกมาด้วยความที่ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ว่าจะสอบได้คะแนนดีหรือไม่ดี ก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด คือได้คะแนนมาด้วยความซื่อสัตย์ ถ้าแม่ของคุณรู้ว่าคุณทำเรื่องแบบนี้อีก เขารู้สึกยังไง ตอนนี้เขาป่วยอยู่ใช่ไหม ไม่สงสารเขาบ้างเหรอ ถ้าคุณยอมให้ความร่วมมือ เรื่องจะไม่ถึงเขาเด็ดขาด
เลขที่6
ชลิดา พรหมมา
ชลิดา เชิญ
นี่คือตารางคะแนนสอบ ที่เพื่อนได้คะแนนเพิ่มขึ้น รายชื่อที่ถูกไฮไลท์ มีคะแนนสอบที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ชลิดา เธอมีอะไรเพิ่มเติมไหม คะแนนของเธอดีเหมือนเดิม แต่วิชาที่คะแนนเพื่อนเพิ่มขึ้น เป็นวิชาที่เธอคะแนนดี เธอช่วยเพื่อนไปทำไม ในเมื่อเธอเป็นเด็กเรียนดีอยู่แล้ว ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ มันมีแต่เสียกับเสีย อะไรที่ทำให้เธอตัดสินใจทำเรื่องนี้ ทุกคนอยากช่วยเธอนะ แต่ถ้าเธอไม่พูดความจริง จะไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้เลย นี่มันคืออนาคตของเธอเลยนะ
ช่วงที่ผ่านมา ธุรกิจที่บ้านหนูไม่ค่อยจะสู้ดี แม่เล่าให้ฟังว่า รายได้ไม่ค่อยจะมี ขายของได้ไม่หมด มีคนมาทวงเงินแม่ หนูก็เลยอยากจะช่วยแม่ เพราะกลัวแม่จะโดนทำร้าย แล้วมันเป็นช่วงใกล้สอบพอดี ก็เลยเอาไปเล่าให้เพื่อนฟัง เรื่องมันเลยไปถึงหูดนัยค่ะ ดนัยเขาก็เลยเสนอว่า เขาจะช่วย แต่ว่า หนูต้องแบ่งรายได้ค่าหัวคิวให้เขา แล้วเขาก็บอกว่าหนูมีหน้าที่แค่เรียนกับบอกคำตอบก็พอ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเขาจัดการเองทั้งหมด แล้วเขาก็แนะนำวิธีการโกงทั้งหมดให้กับหนู หนูรู้ว่าการโกงมันเป็นสิ่งที่ผิด แต่หนูไม่มีทางเลือกจริงค่ะ
ขอบใจนะ ที่พูดความจริงกับครู ครูเข้าใจ ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเธอผ่านอะไรมาบ้าง แต่ยังไงซะ การทำผิด ก็ต้องได้รับการลงโทษ แต่เธอสารภาพผิด และยอมรับความจริง ครูก็จะหาวิธีช่วย เพื่อลดโทษให้เธอ
แล้วเป็นเพื่อนหนูล่ะคะ
ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะยอมรับความจริงไหม
โอเคครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนสิ่งใหม่ๆกันดีกว่านะครับผม
วันนี้เราก็จะเรียนกับคำว่า strong
จิตพอเพียงต้านทุจริต ซึ่งหลักสูตรโมเดลนี้นะครับคิดค้นโดยสำนักงานปปช.นะครับผมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ ซึ่งตัวย่อคำว่าสตรองนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ 1. S sufficient แปลว่าความพอเพียงนะครับผม ความพอเพียงหมายถึงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาปรับปรุงแล้วก็มาเป็นหลักความในการทำงานแล้วก็ เป็นการป้องกันการทุจริตอย่างยั่งยืนครับ
ครับผมก็มาในส่วนของตัวที่2นะครับตัวที่ ย่อมาจาก transparent นะครับผมก็ความโปร่งใสนะครับความหมายนะครับปฏิบัติงานบนฐานของความโปร่งใสตรวจสอบได้ตามหลักปฏิบัติ ระเบียบข้อปฏิบัติและกฎด้านความโปร่งใสครับ
3 นะครับ R ก็คือ Real Life หมายถึงตื่นรู้นะครับ ความหมายของตื่นรู้ก็คือมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของปัญหาการทุจริตนะครับ แล้วก็การตื่นรู้จะบังเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ทุจริตครับ
ตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัว O ย่อมาจาก onward นะครับผม แปลว่ามุ่งไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้านะครับ หมายถึงมุ่งพัฒนาและปรับเปลี่ยนตนเองให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับ บนฐานความโปร่งใสความพอเพียงและความสร้างวัฒนธรรมสุจริตนะครับ
ต่อมาครับ N knowledge แปลว่าความรู้ หมายถึงพัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริตนำความรู้ไปใช้วิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ทุจริตได้ครับ
ครับผมส่วนตัวสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือตัว G Generosity นะครับ แปลว่าความเอื้ออาทร หมายถึงมีเมตตา มีน้ำใจต่อกันบนพื้นฐานจริยธรรมและจิตพอเพียงครับ ไม่เอื้อต่อการรับหรือผลประโยชน์ของพวกพ้อง ครับผม keyword ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นคำว่า strong
ต้อง จิตพอเพียงต้านทุจริตนะครับ พูดพร้อมๆกันนะครับทุกคน 1 2 3
Strong จิตพอเพียงต้านทุจริต เฮ้
สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนสิริรัตนาธรค่ะ
กิจกรรมนี้ก็ทำให้ได้รู้มากขึ้นว่าจริงๆแล้วเรื่องใกล้ตัวหลายๆอย่างของเราก็เป็นการทุจริตอย่างหนูเองก็ไม่คิดว่าการแซงคิวต่อแถวซื้ออาหารก็เป็นการทุจริตเหมือนกันค่ะ
ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากกิจกรรมนี้ค่ะ ทั้งเรื่องการได้รู้จักว่าการทุจริตหรือว่าการฉ้อโกงเนี่ยมีกี่รูปแบบค่ะ แล้วก็ได้ความรู้มากมายว่าถ้าเราทำอย่างนี้จะเป็นการฉ้อโกงไหมจะเป็นการทุจริตไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกดีค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับทุกกิจกรรมเลยค่ะ เพราะว่าทุกกิจกรรมที่พี่ๆเขามาสอนก็เกี่ยวกับการแสดงทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การจัดการร่างกายตัวเอง การจำลองสถานการณ์ค่ะ ก็เกี่ยวกับการแสดงทั้งหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นทักษะเบื้องต้นที่นักแสดงทุกคนต้องมีค่ะ อย่างพวกเราต่อให้เป็นหนังสั้นพวกเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำไปใช้จริงแน่ๆค่ะ
ส่วนตัวเราชอบกิจกรรมที่ให้ ทุกคนเนี่ยแบบเดินไม่ให้ชนกันเพื่อที่จะแบบไว้ใจกันและกันไว้ใจคู่ของเรา การแสดงก็ต้องมีการไว้ใจกันใช่ไหมคะก็คือทำให้เราเนี่ยได้ไว้ใจคู่แสดงของเราได้เรียนรู้ที่เราจะไปใช้ในอนาคตต่อไปค่ะ
ส่วนตัวก็ชอบเป็นกิจกรรมที่ให้จับคู่กับเพื่อนเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์อะไรที่เราไม่เคยทำค่ะ แล้วก็ได้เชื่อใจเพื่อนของเรามากขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนตัวหนูชอบกิจกรรมที่ให้ลองการแสดงค่ะ เพราะว่าได้คุยกับเพื่อนๆว่าเราจะใครจะทำหน้าที่อะไรทำงานตรงไหนค่ะ
ก็ชอบกิจกรรมที่ให้เราแสดงบทบาทต่างๆ ที่เราคิดหนังขึ้นมาค่ะ ก็สนุกที่ได้ลองเป็นแสดงเป็นหลาย ๆ อย่างค่ะ
ทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นเยอะในประเทศไทยค่ะ แล้วก็อาจจะรอบตัวเราก็มีอยู่ทั่วไปในโรงเรียนก็เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ พวกเราก็ได้เห็นมาหลาย ๆ ปัญหาค่ะ การป้องกันก็ต้องเกิดจากตัวเองก่อนเลยค่ะ เราก็ต้องไม่เป็นคนแบบนั้นก่อนเลย ก่อนที่จะไปรณรงค์หรือว่าไปพูดกับคนอื่น หรือว่าเป็นการบอกต่อก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองค่ะว่าเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ทุจริตแล้วก็ไม่คอร์รัปชันค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องในห้องเรียนหรือว่ากิจกรรมในโรงเรียนต่างๆ ที่สร้างความทุจริตได้ก็หลีกเลี่ยงค่ะ แล้วก็ไม่เป็นคนแบบนั้นก่อนเลยค่ะ
ก็หนูคิดว่าเราควรเริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ก่อนค่ะ เช่นเรื่องใกล้ตัว เวลาซื้อข้าวก็ไม่แซงแถวเพื่อนหรือว่าไม่คดโกงคนอื่นค่ะ ก็เราทำในสิ่งที่เราทำได้ก็ เป็นความพยายามของเราก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองค่ะ
เราก็สามารถตีแผ่แบบว่าความคิดของเราผ่านการ โพสต์หรือ ทำการแสดงละครสั้นเพื่อตีแผ่ความคิดของเราให้คนอื่นได้รับรู้ว่าแบบสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องสิ่งนี้ถูกต้องค่ะ
รู้สึกก็สนุกค่ะ แล้วก็มีความสุข happy แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการแสดง แล้วก็เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะเหมาะกับวัยพวกเรานะคะที่จะได้รู้ว่าการคอร์รัปชันคืออะไร ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะกับโครงการนี้ได้แบบว่า รู้จักพวกพี่ๆแบบว่าทำให้พวกเราแบบกล้าแสดงออกมากขึ้น เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ได้รู้จักพี่แบบพี่ๆน้องๆทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียน แล้วก็เด็กๆส่วนใหญ่ค่ะ โดยผู้ใหญ่เขาก็จะแบบปลูกฝัง สุดแล้วก็แบบโครงการนี้มันดีคือทำให้เด็กรุ่นใหม่ค่ะ ได้มีแนวคิดใหม่ๆ มี mindset ใหม่ ๆ ให้เราได้แบบปรับใช้ใหม่ ให้มันหยุดที่รุ่นเราค่ะ การทุจริตคอร์รัปชันก็จะหยุดแค่เราค่ะ
สวัสดีครับ ผมอยู่กับเฟรมริชนนท์ครับ
และอันปัญญาแม็กเชนครับ
ทีมทัชนนท์ครับ
ครับผมอยู่คุณตำรวจนะครับล้อเล่นครับผม ก็รู้สึกยินดีมากครับ ผมก็ได้ร่วมงานกับน้องๆครับ แล้วก็มาร่วมงานกับไลอ้อนอีกครั้ง แล้วก็กับทั้งทีมครับผมความรู้สึกของเราเป็นไง
จริงๆผมดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงน้องๆนักแสดงอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดีใจที่ได้แบบได้มาร่วมงานกับน้องๆครับผมรู้สึกว่าดีเราก็มาเล่นกับน้องอะไรเงี้ยแล้วละครก็เป็นละครที่แบบเขาเป็นแบบเกี่ยวกับส่งเสริมการต่อต้านเรื่องทุจริตอะไรเงี้ยก็ถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือตรงนั้นอะไรเงี้ย
ครับผม
ส่วนผมก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับที่ได้มาเจอพี่ๆอีกครั้งกับ แล้วก็เจอน้องๆครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับในการที่จะทำโปรเจกต์นี้แล้วก็เป็นการต่อต้านการทุจริตอย่างจริงจังครับผม
เป็นเรื่องที่ดีครับในการที่เราจะต่อต้านการทุจริตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตในเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อยครับ ก็ไม่สมควรที่จะเกิดครับผม
ถ้าเกิดว่าใครหรือว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ที่อยู่สถานการณ์ที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริตก็อย่านิ่งเฉยนะครับผมก็ให้ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกๆ ครั้งนะครับ ผมเพื่อป้องกันการทุจริตเกิดขึ้นครับ
ใช่ครับผมในการทุจริตนะครับ เราอย่าเพิกเฉยนะครับ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ไม่ใช่แค่รอบตัวเรานะ เป็นถึงระดับปัญหาสังคมของเราเลยครับใช่ครับ
เพื่อจะให้มีสังคมที่น่าอยู่
ใช่
ใช่
ก็ตื่นเต้นครับสนุกมากครับ
สนุกมากได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่เนาะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
เป็นบทใหม่ ๆ ที่แบบเรายังไม่เคยได้ทำ
ก็รู้สึกสนุกดีแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็เป็นเรื่องต่อต้านทุจริตใช่ไหมมาสอนนักเรียนก็เพื่อให้นักเรียนที่โตไปเป็นเด็กในวันนี้ผู้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยก็จะได้ไม่ทุจริตค่ะ
ก็คือเราได้เป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งนั่นเองค่ะของนักเรียนทุกๆคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้เด็กหลาย ๆ คนเนี่ยได้ข้อคิดต่างๆนะคะ จากเรื่องนี้เรื่องการทุจริต
คือเรื่องทุจริตเนี่ยค่ะมันเกิดได้ง่ายมากๆในอย่างเช่นในห้องสอบเนี่ยค่ะ ก็มีการทุจริตเป็นการโกงกันได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่าได้เจอพี่ๆ ได้เจอกล้องได้เจอนักแสดงตัวจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังไม่เคยมีอะไรแบบนี้ที่โรงเรียนเลยครับก็นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ดีค่ะ ได้เห็นแบบว่าเบื้องหลังทุกอย่างทั้งกล้องไฟ art di นู่นนี่นั่นแบบทุกหน้าที่มีตำแหน่งแบบว่า ดีสนุกแล้วก็อยากเข้านิเทศเลยค่ะ
หนูต้องยอมรับก่อนว่าตอนที่หนูเข้าฉากหนูตื่นเต้นมาก เพราะแบบเราได้เป็นตัวแทนของการทำสิ่งนี้นะครับ เราก็ยินดีมากๆในการทำส่วนนี้
ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ได้มาเห็นเบื้องหลังการทำงานของ การทำละครที่ไม่เคยเห็นมาด้วย ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนในการถ่ายละครนี้ค่ะ
อย่างที่พี่เขาบอกค่ะ คือแบบได้มาเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็น มีการแบบเบื้องหลัง มีการท่องบทซ้อมบท
อาชีพนักแสดงอาจจะเป็นอาชีพที่ทุกคนฝันกันหลายคน ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านการทุจริตและไม่ทนคอร์รัปชันครับ
ก็ต้องขอบคุณกองทุนปปชนะครับ ที่ให้พวกผมได้กลับมาเล่นกันอีกรอบนะครับ นี่ก็เข้าสู่ปีที่ 2 แล้วนะครับพวกผมก็ยินดีมากเลยครับ ที่จะได้กลับมาเล่นในตัวละครเดิมๆบรรยากาศเดิมๆที่ เราเคยได้ แบบร่วมเล่นด้วยกันเนาะใช่
อย่างโรงเรียนผมนะครับก็ได้มีการเปิดคลิปวิดีโอนะครับ ทุกวันเลยนะครับวิดีโอที่เปิดทุกวันเนี่ยครับจะทำให้น้องๆนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะครับ แล้วก็จะทำให้น้องๆนะครับกลัวนะครับในการทำทุจริตนะครับ
เราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากคดโกงเราอยากเป็นคนดีมากขึ้น จากที่เล่นเราเล่นเป็นตัวโกงเลยเราแบบโกงเงินบริจาคอะไรเงี้ยแล้วก็กลับตัวกลับใจครับ เพราะว่ารู้ทันโทษว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ การทุจริตการคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับ ไม่ควรทำนะครับ อย่าทำนะ
เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน
เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน
เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน